งานเมื่อคืนนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านลาวไปรับเชิญนะครับ ลาวก็บอกว่าสนุกมาก แต่ยังบ่เว้นนะครับ FC โตเกียวเข้าไปเบิ่ง ซอยกันสนับสนุน แต่ก็ยังถืกทั้งแซะทั้งกัด บ่เลิกบ่แล้ว ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ลาวบอกว่าที่ไปนะ ไปตามหน้าที่ บ่ได้ไปอิหยังจักแนว ถ้าบ่ว่ารับไว้ก่อน ลาวบ่ไปดอกครับ เบิ่งแล้วไปเหยียบ ลาวก็บ่อยากไปเหยียบนั่นนะ ลาวบ่คิดว่าสิกลับคืนเด้อครับ บ่ต้องหลงระเริงว่าลาวอยากไปดอก ฟังคำเว้าลาวแหน่ครับ ตีความหมายให้มันออกแหน่ว่ามันจั่งใด บางคนก็พอเข้าไปแล้วนี่มันมีหลายอย่างหลายแนวเนาะครับ บางคนมีบอกให้ผู้อื่นเป็นกาวใจให้ มันบ่มีกาวแล้วล่ะครับ มันเบิดเวลาแล้ว ส่วนที่ไปนั่นนะ เขาเจ้าเสียเงินซื้อเข้าไปเบิ่งนะ มันดีปานใดหรอกครับ ต่อไปนี้เด้อครับ ผมว่าบ่ต้องเข้าไปเบิ่งแล้วครับ เบิ่งเฉพาะของโตเกียวมิวสิคครับ อดเอา EP มันมาเรื่อยๆ ล่ะครับ ผมว่าแบบนี้มันสิดีกว่า เพราะจั่งใดเข้าไปนั่น จั่งใดมันก็เว้าอยู่แล้วล่ะครับ ซึ่งมันเป็นคนมักเว้าแบบนี้อยู่แล้ว มักแซะมักกัดก็อยู่หั่นนะครับ มันสิอยู่ซื่อๆ ก็ตามครับ คนเพิ่นสิหาแนวเว้าแนวว่า มันก็ว่าอยู่แล้ว สิ่งใดที่คิดว่ามันเว้าแล้วมีความสุข มันก็เว้าไปตั๊วครับ พอได้เว้าน้อยๆ ซื่อๆ ก็เอาเด้ครับพวกนี้ เพราะว่าถ้าเบิ่งผู้ใหญ่บ้านลาวไปแสดงดีกว่าครับ ของสตรีมมิ่งดีกว่าเนาะครับ มันก็สำบายใจเฮาพร้อม บ่ต้องไปเสียเงินที่เข้าไปให้เขาว่าเฮาเนาะครับเนาะ แม่นเสียบ่กี่บาท เว้าง่ายๆ มันก็บ่ได้เสียดายดอกครับ แต่มันบ่น่าสิเว้าในสิ่งที่การที่เข้าไปจั่งซั้นเลยเนาะ เว้าเรื่องอื่นดีกว่าครับ เว้าแล้วมันเฮ็ดให้บ่สำบายใจเนาะครับเนาะ เว้าเรื่องศิลปินเนี่ย อย่างน้องน้ำกุสุมานี่ดีกว่าครับ ที่น้องเข้ามาซอยมื้อนั้นเนาะครับเนาะ ในช่วงสตรีมมิ่ง ถือว่าเป็นแขกรับเชิญก็ได้นะครับ มีคนเชียร์ให้น้องเข้ามาอยู่กับโตเกียวมิวสิคเนาะครับเนาะ แต่น้องนะครับ น้องได้บอกว่าน้องนะก็ยังอยู่กับรถแห่คือเก่าเนาะครับ น้องถิ่มมาบ่ทันได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าน้องเติบโตมาจากหั่น สิถิ่มไปก็บ่ได้เนาะครับ เพราะว่าถ้าถิ่มไปรถแห่เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด ถือว่าน้องนี่ ผมบอกเลยว่า เป็นคนที่มีความกตัญญูนะครับ บอกง่ายๆ จั่งซี้ล่ะ บ่คิดว่าสิถิ่มผู้ให้เฮา เว้าง่ายๆ เกิดเป็นตัวเป็นตนของศิลปินนี่มาได้ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านลาวก็เว้านะครับ ในโอกาสข้างหน้ามันก็บ่แน่นอน เพราะว่าอาจสิหาน้องเข้ามาจั่งซี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็น้องทำหน้าที่ของน้องไป แต่ว่าบางช่วงบางตอนก็สิเอิ้นมาเอนจอยมา เข้ามาแบบเป็นรับเชิญจั่งซี้ก็ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้โตเกียวมิวสิกก็ได้ศิลปินผู้หญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับ น้องสแตมป์เนาะครับเนาะ ถือว่าน้องก็เป็นคนมีความสามารถ บ่ได้ขี้ร้ายอย่างแน่นอนครับ ส่วนสิผ่านเข้ามาได้ 10 คนนี้เนาะครับ แล้วมายืนหนึ่งของโตเกียวมิวสิก มันก็คงบ่ธรรมดานะครับ น้องเป็นคนเก่งนะครับ น้องร้องได้หลายแนวเนาะครับเนาะ ผู้สิมาประกวดนี่ว่าผมบอกเลยต้องผ่านเวทีมาพอสมควรนะครับ บ่ว่าสิเป็นเวทีหยังแน่นะครับ การประกวดจั่งซี้ต้องผ่านมาอยู่แล้ว บ่แม่นมาแบบบ่มีอิหยังมาเนาะครับ เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วล่ะครับ ผู้ใหญ่บ้านลาวก็บอกแล้วว่าเข้ามานี่พร้อมสิสามารถใช้งานได้เลย โดยที่บ่ต้องมาปั้นอยู่ ซึ่งปั้นแต่ละคนอย่างที่ว่าล่ะครับ ใช้งบประมาณอย่างมหาศาล บ่แม่นว่าเสียดายเด้ครับ แต่ว่ากว่าสิใช้เวลาในการผลิตนักร้องแต่ละคนได้เนาะครับ โอ้ มันหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้ครับ นี่แหละครับ เหตุการณ์ที่ผ่านมา มันสอนให้คนนี่แข็งแกร่งขึ้นเนาะครับ จั่งใดทุกอย่างทุกคำเว้าของผู้ใหญ่บ้านลาวก็บ่กลับไปดอกครับ จากขนาดเพลงที่เขามาร้องเนี่ย ลาวถามอยู่ ลาวยังบอกว่าบ่กลับไปคือเก่า นี่แหละครับ สถานะก็คงเหมือนเดิมนั่นล่ะครับ อันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่อยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านที่ตัดสินใจแบบใดดอกครับ ทุกคนก็เคารพการตัดสินใจล่ะครับ เพียงแค่สนับสนุนนะครับ มาเบิ่งโตเกียวมิวสิกซอยกันแค่นั้นล่ะครับ มันเป็นความม่วนความซื่น ความสมัครใจของ FC นะครับ ที่เข้าไปสนับสนุน บ่มีผู้ใดบังคับเฮาได้ครับ อย่างเรื่องราวที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับ มันก็เป็นแบบนั้นนะครับ ทุกคนก็คงฮู้ดีว่ามันเป็นจั่งใด สิเว้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ศิลปินที่ไปประกวดนำกันนี่ พี่น้องเห็นบ่ คันอีกคนหนึ่งด้วยลีลาโจ๊ะๆ แบบสไตล์ลาวเนาะครับเนาะ ศิลปินนี่ แต่ละคนที่เข้ามาสมัครนี่แหม ถือว่าโดดเด่นทุกคนเนาะครับเนาะ ถือว่าโอกาสหน้านะครับ ก็ยังมี ถ้าหาเพิ่นรับสมัครอีก บ่ว่าสิเป็นหม่องใดหม่องหนึ่งสักที่หนึ่งล่ะครับ เฮาก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆ แหละครับ อย่าสะได้ขาดเนาะครับเนาะ อย่างช่วงนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่บ้านนี่ครับ บางงานนะครับ ตอนนี้ถึงปี 69 แล้วก็ยังมีเนาะครับ มีคิว ก็ถือว่ายินดีนำเพิ่นเนาะครับเนาะ หลังจากที่มรสุมนะครับ ผ่านพ้นไป สิ่งดีๆ ก็เข้ามาครับ บ่ว่าสิเป็นนักร้องชายอย่างก้องวายุนี่เข้ามาก็ถืกช่วงถืกตอนทั้งเด้ครับเนาะ แล้วก็ศิลปิน โอ้ หลายๆ คนนะครับ ที่พยายามที่เข้ามาซอยลาวนะครับ อย่างแม่จั่งซี้เนาะครับเนาะ ที่ห่างกันตั้งกี่ปีแล้วครับ ก็ยังกลับมาซอยงาน ได้อย่างก็เสียอย่างเนาะครับเนาะ ซ่างมันเถาะครับ บ่เป็นหยัง นี่ล่ะชีวิตคนเฮา มันบ่มีหยังแน่นอนดอก เฮาก็เฮ็ดไปตามหน้าที่ปัจจุบันของเฮานี่แหละครับ ที่มันเป็นไปนี่ล่ะ สิไปโอดโอยโอดครวญอยู่หั่นกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว มันก็บ่แม่นดอกครับ ซ่างมัน สิ่งบ่ดีก็ให้มันไปตั๊วครับ เฮาบ่ต้องเอามาไว้ หรือว่าเก็บหยัง เอามาทะนุถนอมไปหยัง ถ้ามันบ่ดี แม่นบ่ครับ ถ้าบ่ได้ก็หาใหม่ตั๊วครับ ถึงเวลามันก็ได้เองดอก บ่ต้องหยัง เกิดมาก็เกิดผู้เดียวตั๊วครับ บ่มีผู้ใดเกิดมาพร้อมกันดอกครับ ขนาดแฝดยังบ่พร้อมกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ การที่ลาวสู้นี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้คนที่มีปัญหานะครับ สู้ต่อไปแบบนี้ครับ